ค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ละจุดนี่ที่เฮาก็สียางมานี่เด้อคุณผู้ชมก็สิมีจุดที่ เรียกว่าเป็นจุดที่ไว้สำหรับความรู้นะลุงเนาะหลายอย่างเช่นหมองนี่นี่คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าเป็นพื้นที่โล่งๆอาจจะงงว่าเป็นอีหยังอย่างนี้ให้คุณปานีอธิบายนะจ๊ะ
แต่ความเป็นจริงแล้วถ้าเราก้มพื้นมองตรงพื้นเนี่ยค่ะมันจะเป็นรูปดอกบัวนะคะแต่ว่าไม่ค่อยชัดและดอกบัว8กลีบนะคะตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตามความหมายดอกบัว8กลีบจะหมายถึงเทพประจำทิศทั้ง8 ทิศตามความเชื่อของศาสนา
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ฮินดู
ก็คือรูปหมองนี่นี่มีตั้งแต่
ใช่ค่ะมีตั้งแต่สร้างปราสาทพันกว่าปีที่แล้วนะคะแต่อย่างว่าพันกว่าปีที่แล้วแล้วอยู่ตรงพื้นแบบนี้ด้วยก็
แล้ว ค่ะ
พัง
อาจ
มันก็
ไปเรือน
จะลบ
เป็นเรื่อง
ไปแล้ว
เลือน
ธรรมดาครับ
ใช่ถ้ามองดีๆค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะมีบางลายก็ยังจะมีบางลายอยู่เนาะอย่างนี้
ค่ะ ค่ะแต่ว่าไม่ค่อยชัดเจนแล้ว
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนเลย
ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านบนเลยค่ะ
ตอนนี้ก็บอกเราอยู่หน้าปราสาทแล้วเดี๋ยวเราเข้าไป
เชิญเลยครับเชิญเชิญ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาก็ได้ย่างเข้ามาสักระยะหนึ่งแล้วเด้อแล้วก็สิ่งแรกนี่ที่เขารู้สึกว่ามันสะดุดตานี่ก็คือเป็นรูปปั้นข้างเทิงนี่อยากให้คุณป่านีอธิบายให้ฟังหน่อยจ้ะ
ค่ะนะคะสำหรับภาพแกะสลักตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามีชื่อเสียงมากนะคะในปราสาทพนมรุ้งเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยถูกขโมยหายไปจากที่นี่นั่นเองนะคะตรงเนี้ยหายไปช่วง
ค่ะ
ถูกโจรลักไปเนาะ
ปีพ ใช่ค่ะ
อืม
หายไปช่วงปีพ.ศ. 2504 ชิ้นใหญ่ตรงกลางตรงนี้เลยเราไปเจอจัดแสดงอยู่ที่สถาบันศิลปะที่ชิคาโกนะคะ
โอ
ไปเจอปีพ.ศ.
้
2516 แล้วเราก็พยายามขอทวงคืนอยู่นานเลยจนกระทั่งได้คืนมาวันที่
แล้ว ค่ะ
10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2531
ค่ะ
ค่ะ
ผมไปตั้งหลายปีแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วก็เอามาติดที่เดิมตรงนี้
เอาไว้ที่เดิม
ค่ะแล้วเห็น
ตรงนี้ภาพนี้
ค่ะ ตรงกลางเลยค่ะแล้วเห็นทางขวาไหมคะชิ้นเล็กๆทางขวาตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้อยู่ที่อเมริกาเราไปเจอชิ้นขวาเนี่ยที่ประเทศไทยเรานี่เองอยู่กรุงเทพนะคะ
อ๋อ ค่ะ
โอ้
เราก็เลยยึดคืนมาได้
คนกรุงเทพรักตัวนี้
ค่ะอันนี้ไปอยู่ที่ร้านขายของเก่า
อันตัวนี้ก็สิเป็นคนลาวแถวเนี่ยแหละ
<laughs> ตรงนี้ที่เรา
เอาไปขายฝรั่ง
อ๋อ
ทีนี้เรายังเห็นว่ามันมีช่องว่างอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือยังหายไปยังหาไม่เจอเห็นไหมคะ
ตัวไหนครับหายไปไหน
เนี่ยค่ะด้านหน้าซ้ายมือ
อ๋อนี่เลยทั้งนี้
อ๋อ
จริงๆแล้วตรงนี้ถ้าจะให้ครบต้องมี3ชิ้นแต่ว่าเราหาเจอเพียงแค่2ชิ้นเท่านั้นเองยังหายไปอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่ยังหาไม่
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
ผู้ใดเอาไปก็มาขึ้นนะครับ
เจอ
<laughs> น้องปัดอยากแนะนำเด้อคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมนี่มาเที่ยว
มันก็สวยครับ
เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นี่อยากให้คุณผู้ชมมีไกด์นำเที่ยวเนาะเฮาสิได้
โดยเฉพาะน้องปานี่
เนาะ <laughs> น้องปานี่ก็
เออ
สิได้ฮู้เรื่องราวความเป็นมาว่าเป็นจังไดเฮาบ่ได้ว่ามาเที่ยวซื่อๆแต่เฮานี่ได้ฮู้
ครับ เขาจะรู้จัก
แม่นค่ะ
ครับแล้วกันมาฮอด ปราสาทเนี่ยก็ถามหาน้องปานีคนสวย
เดี๋ยวเพิ่นก็มา
แล้วเพิ่นก็สิ
ใกล้คนอื่นบ่มีเหตุงานน้องปานี้คนเดียวเลยที่นี่
เอาผู้อื่นข่อยก็บ่เอาข่อยสิเอาคนชื่อปานีนั่นว่าซั่น
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเฮาไปย่างเบิ่งข้างในองค์ปราสาทข้างในก็ได้ค่ะไป อ่ะค่ะแล้วเราก็เข้ามาด้านใน เราก็ต้องอ้อมเข้ามาเพราะว่าไม่สามารถเดินทะลุมาได้เพราะด้วยที่ด้านหลังนะคะมีรูปปั้นเป็นรูปบัว
ใช่ค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าเป็นประติมากรรมลอยตัวนะคะรูปของโคตัวนี้ก็คือโคนนทินั่นเองเป็นเทพพาหนะของพระศิวะเหมือนที่หนูบอกตั้งแต่แรกว่าปราสาทที่นี่เป็นที่ประทับของพระศิวะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะโคตัวนี้ก็คือเป็นเทพพาหนะของพระองค์ท่านนอนเหมือนว่ารอให้พระศิวะเนี่ยเรียกใช้งานนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันว่าพระศิวะเนี่ยมีรูปร่างเป็นแบบไหน
อ๋อ อ๋อ
ครับ
นะคะเชิญด้านในเลย
ค่ะ โอ้ซึ่งแต่ละมุมเนี่ยก็จะเป็นเหมือนมีเรื่องมีให้อ่านใช่ไหม
ค่ะมีเรื่องราวมีเป็นภาพแกะสลักเยอะเลยอันนี้
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเฮาก็ย่างมาสักพักหนึ่งเนาะคุณผู้ชมนี่สิอาจสิเห็นตั้งแต่เฮา
เนี่ย
อยู่ด้านหน้าเนาะ
มาฮอดบางอย่างก็มองเห็นแล้วเนาะที่สูงที่สุดเลย
แม่นค่ะแล้วหม่องที่สูงที่สุดนี่ก็ได้ประดิษฐานตรงศิวลึงหม่องนี้ไว้อยากให้คุณป่านี้อธิบายให้ฟังนะจ๊ะ
ค่ะ
และที่สนใจอีกอย่างนึงคืออยากเห็นมันสร้างตรงกัน
พระอาทิตย์นะที่ว่าศาสตร์ตรงกันอ่ะ
ค่ะ
ได้ยินแต่ข่าว
ค่ะนะคะสำหรับตรงนี้ที่เรามายืนอยู่นะคะที่เราเห็นตรงนี้ก็คือศิวลึงนั่นเองศิวลึงก็หมายถึงรูปเคารพแทนองค์พระศิวะเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของที่นี่นะคะอันนี้แล้วที่เราจะเห็นตรงนี้ศิวลึงเห็นไหมคะจะมีฐานมารองอีกทีนึงเห็นไหมคะฐานตรงนี้ก็คือฐานโยนีเปรียบเสมือนพระชายาของท่านหมายถึงพระแม่อุมานั่นเองต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนที่เข้ามาที่นี่ได้ไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะคะคนที่เข้ามาได้ก็มีแค่พระมหากษัตริย์กับพราหมณ์เท่านั้นจะเข้ามา
ครับ
อ๋อ
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในห้องนี้นะคะ
อืม
ทีนี้เมื่อกี้นะคะที่ถามค้างไว้เกี่ยวกับประตูใช่ไหมคะทั้ง 15 บานตรงเนี้ยถ้าเรา
ใช่
ค่ะ
สังเกตดูเห็นไหมคะทั้งด้านทิศตะวันออกทิศตะวันตกเลยจะมีบานประตูที่ตั้งอยู่ในแนวเดียวกันแบบเนี้ย
ค่ะ
15 บานประตูด้วยกันแล้วทุกปีเลยจะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าปรากฏการณ์พระอาทิตย์ขึ้นและปรากฏการณ์พระอาทิตย์ตกนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ที่แสงสว่างของพระอาทิตย์จะส่องครบตรงนี้เลยทะลุทั้ง 15 บานประตู
มองนู่นเลย
โอ
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ได้มีทุกวันนะคะจะเป็นแค่ช่วงๆเท่านั้นเองพระอาทิตย์ขึ้นก็
้
3 4 5 เมษาและ 8 9 10 กันยา
อ๋อแต่
ค่ะถ้าพระอาทิตย์ตก 5 6 7 มีนาแล้วก็ 5 6 7 ตุล คือแต่ละปีเราดูได้ทั้งหมด4
ค่ะ
ครั้ง
ค่ะอ๋ออย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคุณผู้ชมค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังทางนู้นกันต่อเลย ค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เขานี่ได้ตั้งแต่เดินตั้งแต่ปากทางเขาเลยเนาะจนทะลุมาด้านหลังแล้วนี่เขาก็ได้ความรู้หลายหลายได้ลุงเนาะ
ครับ
ไม่มีนะ ลุง
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ได้ใกล้แสนสวยชื่อปานี
ค่ะ ค่ะ
พาเราเดินเที่ยวชมแล้วก็ทุกอย่างเราก็จะมาเรื่อยนะลูกแต่ก็ไม่ค่อยรู้ว่าอันนี้อะไรเป็นอะไรเพราะเราไม่ค่อยมีคน
ใช่เดี๋ยวท่าน
พามาดูเพราะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
มากๆเลยนะ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามาก็จะเรียกหาคุณปานีเหมือนเดิมเพราะชื่อนี้ผมจำแม่น
ใช่ค่ะ <laughs>
วันนั้นว่า
แล้วก็สำหรับแฟนๆรายการนะคะถ้าอยากจะมาท่องเที่ยวเกี่ยวกับเชิงวัฒนธรรมอย่างเราก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอดเพราะว่าลุงอินโสเนี่ยก็จะมีทัวร์ดีๆอย่างนี้ตลอดเลย
ได้ครับ ครับ
และจุดหมายต่อไปของเรานะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือ
ไปปราสาทเมืองต่ำ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมอาจจะสงสัยปัดคือว่าวไทยแนวเราเนี่ย
แล้วแต่สิคิดออก
เลยได้คิดออกเลยเนี่ย
ไปปราสาทเมืองต่ำแล้วบ่รอดแล้วครับยังสิไปเขมร
แมนจ้ะ ไปอีก
โตสโรกแม่
ลุงน่ะ
เรียกว่าโตสโรกแม่นู่นเขมรต่ำ
ค่ะ
จากเขมรต่ำแล้วยังจะไปอีกครับ
อ๋อ เขมรน่ะ
ไปลาวครับพี่น้อง
แมนแล้วก็ คนร่วมคณะของเขานี่ก็ได้กระจัดกระจายเที่ยวอยู่ตามมุมไหนก็บ่ฮู้นี่เดี๋ยวเขาต้องไปตามหากันก่อนรวมพ้นกันก่อนเด้อ
ไปตามหา สงสัยคุณวัชราเนี่ยเป็นลมอยู่แถวพุ่น
ค่ะ โอเคค่ะ เยอะๆด้วยพี่
อยู่ครับอยู่โตสระ
งั้นเอาลาของนี้ไปก่อนกันได้เนาะเดี๋ยวไปพ่อกันทั้งพูดเลยสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครั บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้น้องปากับลูกอินโซก็ได้ ย้ายสถานที่ท่องเที่ยวของเฮาเนาะมาอยู่ใกล้ๆกันก็เป็นปราสาทเมืองตำแต่ว่า
เหมือนกัน
เรื่องราวประวัติศาสตร์ของปราสาทเมืองตำนี่สิเป็นจังไดเฮาก็ได้พ่อกับเอื้อยมัคคุเทศก์
น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเดือนค่ะ
ค่ะ เอื้อยเดือน
น้องเดือน
มีแต่คนซื้อมวนๆเนาะอยู่พี่เนาะ
ชื่อมวลครับ
อ่ะงั้น
น้องเดือน
ก่อนอื่นเลยเฮาถามเรื่องว่าประวัติเนี่ยเอื้อยนิดๆหน่อยๆก็พอ
ก็ประวัติของปราสาทเมืองต่ำนะคะเป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นในศาสนาฮินดูนะคะลัทธิไสยวานิกายก็คือสร้างเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมบูชาพระศิวะค่ะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนวัดอะค่ะ
ค่ะ อ๋อแล้วก็ สร้างขึ้นมากี่ปีแล้วจ๊ะ
ปราสาทเมืองต่ำสร้างเมื่อประมาณ1,000 ปีที่แล้วแล้วก็คำว่าปราสาทเมืองต่ำไม่ใช่ชื่อดั้งเดิมนะคะสันนิษฐานว่าเป็นการชื่อเรียกของชาวบ้านที่อพยพมาอาศัยในภายหลังโดยการเปรียบเทียบกับสภาพที่ตั้งเมื่อเปรียบกับปราสาทพนมรุ้งซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาหรือที่สูงนะคะ
อ๋อ ค่ะซึ่ง
ส่วนที่นี่ตั้งที่ราบ
อยู่ใกล้กัน ประมาณ4-5 โลแม่นบ่
ประมาณ 8 กิโลค่ะ
อ๋อ 8 กิโลเด้อคุณผู้ชมก็ถ้ามาเที่ยวนี่ก็ต้องแวะมา
อันนี้ก่อนหรืออันนี้หลัง หรือพร้อมกัน
การสร้างใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ปราสาทเมืองต่ำจะสร้างร่วมสมัยกันเพราะว่าปราสาทเมืองต่ำสร้าง
อ๋อ
ครึ่งหลังพุทธศตวรรษที่16ถึงต้นพุทธศตวรรษที่17แต่ถ้า
อืม
คันเป็นวัดกะอันนี้วัดใต้เนาะ
พนมรุ้งจะเป็น อะไรนะคะ
อันนั้นวัดเหนือ
แบบนั้นบ่ อ่ะจังซั่น
จะเอาก็ได้ค่ะจะนั้นก็ได้
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่าว่ามีหม่องใดที่ว่าเป็นพิเศษเดี๋ยวให้เอ้ยเดือนนี้แนะนำให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเด้อ
ได้ ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะเดี๋ยวพอเราเข้ามาค่ะ คุณผู้ชมที่น้องปัดเห็นนี่กับลุงอินโซก็สิเป็นบ่อน้ำอยากให้เอ้ยเดือนเว้าถึงบ่อน้ำหม่องนี้นะจ๊ะว่าสมัยก่อนนี่เพิ่นเฮ็ดบ่อน้ำหม่องนี้นี่ไว้เพื่ออีหยังจังซี่นะลุงเนาะ
คือปราสาทเมืองต่ำค่ะจะมีสระน้ำทั้งหมด4สระคล้ายๆรูปตัว L ค่ะอันนี้เราเห็น2สระแรกจะมี2สระอีกข้างหลังซึ่ง
อ๋อ
ใช่ค่ะซึ่งสระน้ำสี่สระสันนิษฐานว่าอาจจะมีการนำน้ำในสระไปใช้ในการประกอบพิธีกรรมแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งก็คือว่าการสร้างปราสาทเมืองต่ำเนี่ยสร้างตามคติความเชื่อของศาสนาฮินดูก็คือจำลองสวรรค์มาไว้ยังโลกมนุษย์ก็คือเขาพระสุเมรุค่ะดังนั้นสระน้ำทั้งสี่ก็จะเปรียบเหมือนกับมหาสมุทรที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุซึ่งมีชื่อเรียกว่ามหานาทีสีทันดรค่ะ
ค่ะ อ๋อโอ้โหเรียกว่าเป็นความรู้หลายๆเด้อ
ใช่
แล้วด้านในตัวปราสาทนี่ที่ว่ามี เรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญของทางพระพุทธศาสนาสมัยก่อนนี่ทั้งเมืองต่ำนี่เฮาสิประดิษฐานอีหยังไว้
ศิวลึงค่ะ
อ๋อศิวลึง
เหมือนที่ปราสาทพนมรุ้ง
อยู่ตรงไหนครับ
อ๋อ
อยู่ด้านในสุดเลยค่ะ
ที่นี่
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไป
ค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลยเนาะ
ค่ะ
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมนี่อยากสิจะมาเที่ยวกับเฮาลุงอินโซก็สิจัดทุกๆทริปเด้ออาจสิทุกๆเดือนแม่นบ่ลุง
ครับอาจจะทุกเดือนก็ได้ครับ
ค่ะอยากมาชมวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นของคนไทยเฮานี่เนาะก็ควรสิรักษาควรสิพาลูกพาหลานมาศึกษาไว้เพื่อสิได้บ่ให้หายไปไสและแต่ละอย่างนี่คุณผู้ชมเห็นลวดลายหม่องข้างเทิงหม่องกำแพงหม่องไหนหม่องนั่นนี่คุณผู้ชมฮู้บ่ว่าเป็นภาพเป็นอันเก่าเนาะเป็นตั้งแต่สมัยแรกๆเลยที่ทางภูมิปัญญาของบ้านเฮานี่คนสมัยก่อนนี่เขาได้สกัดหินได้สร้างไว้จุดงามจนทุกนี้
ครับ ครับ น่า น่าอัศจรรย์ก็คือก้อนหินใหญ่ๆเนี่ย
จ้า
เขายกขึ้นไป
แมน
เมื่อก่อนมันสิบ่มีรถ ยก บ่มีรถตักครับ
แมนละ ค่ะแล้วมันก็บ่สี่เหลี่ยมจังซี่นะลุงเนาะ
มีแต่คน หา
อ่า
ก้อนใหญ่ๆครับยกขึ้นไปตั้งไว้เทิง
ค่ะเดี๋ยวเขาก็ขึ้นไป
นะครับแล้วก็ มีสวยงามพร้อม
แม่นค่ะ อ่ะมาด้านนี้แล้ว โห
เจ้าย่างก่อนข่อยสิย้อนน้ำหลัง
จ้า อืม อีหลีนี่เขาได้มีการบูรณะในปีใดจะเดือน
ปราสาทเมืองต่ำบูรณะเมื่อปีพศ 2530 ถึงพศ 2539 ค่ะ
อ๋อใช้เวลาในการบูรณะถึง9 ปีเด้อคุณผู้ชม
ค่ะ 9 ถึง 10 ปี
ค่ะแต่ก็ยังคงความเป็นปราสาทที่รูปแบบสมัยก่อนหน่อยแล้วสองหม่องนี่เนี่ยค่ะที่น้องปัดเห็นนี่สิมือจังเหมือนเป็นโบสถ์บ่ จังซั่นบ่
ก็มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
ค่ะ
กลุ่มปราสาทอิฐห้าหลัง ค่ะ
อ๋อ
รูหลังตรงกลางด้วยที่พังไปแล้วค่ะ
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มปราสาทอิฐห้าหลังเนี่ยจะเป็นอาคารที่สำคัญที่สุดเพราะว่าสร้างเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมบูชาเทพเจ้าแล้วก็ประดิษฐานรูปเคารพด้วย
ค่ะ
ซึ่ง เราน้องๆดูตรงน้องดูตรงกลางก่อนจะเห็นว่าหลังที่พังไปแล้วเนี่ยจะเป็นปราสาทประธานซึ่งจากการขุดแต่งเนี่ย พบศิวลึงบนฐานโยนีก็เลยทำให้ทราบได้ว่าที่ปราสาทเมืองต่ำเนี่ยสร้างถวายแด่พระศิวะค่ะแต่ปัจจุบันนี้
อืม ค่ะ
ศิวลึงไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วก็คือกรมศิลปากรนำไปจัดแสดงไว้ที่ศูนย์บริการข้อมูลปราสาทพนมรุ้งค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไม่ได้อยู่แล้ว
อ่ะจังซั่นแล้วด้านหลังนี่สิเป็นอิหยังคะเอื้อ
ก็จะเป็นปางอิฐสี่หลังจะเป็นปราสาทบริวารสร้างเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมเหมือนกันก็สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างถวายแด่เทพเจ้าชั้นรองในศาสนาฮินดูค่ะ
ค่ะ ค่ะและในสมัยก่อนเนี่ยค่ะปราสาทเมืองต่ำเนี่ยเขานอกจากไว้สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยจะ สามัญชนส่วนใหญ่นี่สิมาย่างมาเล่นได้บ่หรือว่าเอาไว้ให้แค่ว่าพระมหากษัตริย์เดี๋ยวเขาย่างไปทั้งพุ่นก็ได้เนาะ ว่าแบบเอาให้แค่ว่าคนชั้นสูงพระมหากษัตริย์มาเฮ็ดประกอบพิธีกรรมกับพราหมณ์จั่งซี้แม่นบ่จ๊ะ
ก็คือชาวบ้านเนี่ยก็เข้ามาประกอบพิธีกรรมได้แต่เพียงแค่ว่า
ค่ะ
ห้องเนี้ยห้องบริเวณตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
บุคคลที่เข้าไปได้ก็คือจะมีแค่พราหมณ์แล้วก็พระมหากษัตริย์เท่านั้นนะคะ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเขาไป
อันนี้ก็จะเป็น
บริวารด้านหลัง
รายละเอียดของทับหลังแต่ละหลังทับหลังแต่ละหลังจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปด้านนู้น
ได้เหรอ
ไปได้ไหม
มันได้ไงแต่มันช่องแคบเดิน
อ๋อทะลุได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่คือตรงเนี้ยมันช่องแคบอาจจะเข้าไม่ค่อยได้น้องอ่ะเข้าได้
อ๋อ อ่ะ อ๋อ เดินเดิน ลงมา มาตรงนี้เราก็ได้ย่างเลาะขึ้นมาเด้อสิ่งที่เราเห็นนี่ก็สิเป็น
อันนี้
มันลวดลายดิ
ดอกบัว
ใช่จะเป็น
ลวดลายดอกบัว
บัวยอดซึ่งเดิมทีเนี่ยจะประดิษฐานอยู่บนชั้นสุดของหลังคาค่ะเพราะว่าหลังคาของปางอิฐเนี่ยเดิมทีจะมีทั้งหมด5ชั้น
ค่ะ ค่ะ
ก่อซ้อนลดหลั่นขึ้นไปแล้วก็มีบัวยอดชิ้นเนี้ย
เร็วตกลงมาบ่นี่ครับ
ปักอยู่ข้างบนใช่ค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวนี้หลังคาพังลงมาเหลือแค่2ชั้นครึ่ง
อ๋อ อ๋อ
อันข้างในปิดไปเลยเขาก็ได้โอ้ยพี่
จะมีประตูทางเข้าแค่ด้านเดียวเท่านั้นคือด้านทิศตะวันออกอีก3ด้านจะปิดทึบจะเรียกว่าประตูหลอก
โอ้ ครับ
อ๋อมีตั้งแต่สมัยพูนแล้วอ๋อ
ใช่ ก็คือ ทำเลียนแบบเป็นประตูแต่ไม่สามารถใช้ได้เหมือนหน้าต่างเหมือนกันหน้าต่างที่ปิดไว้ก็จะเรียกว่าหน้าต่างหลอกค่ะ
อ๋อ
ตั้งหรอก
ค่ะ
ปิดไว้
ตรงนี้นี่ก็สิเป็นทางยางแม่นบ่คะหม้องนี้
คือมันเป็นห้องแคบๆแต่มันไม่สามารถเดินทะลุถึงกันได้ค่ะคือเพราะว่า
อ๋อ
ตรงนั้นก็เป็นถึงทางตันละ
ค่ะ
จะเป็นช่วง
งั้น
เนื้
พักๆเฉย
อที่มันทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ๆเอาแค่ตัวในปราสาทนะคะ
ครับ
ถ้าในปราสาทเนี่ยจะประมาณ10ไร่
อ๋อ
ค่ะ แต่ถ้านับรวมข้างนอกที่เราเดินมาจากจุดแรกค่ะที่เราพบกันก็จะประมาณ50กว่าไร่
ค่ะ อ๋ออ่ะเดี๋ยวเราไปด้านหลังสุดท้ายแล้วกันตรงนี้
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาก็ได้ย่างเลาะเบิงปราสาทเมืองตำกันจนครบแล้ว
อันนี้ก็เคยมาอยู่หลายเทื่อ
ลงมาแล้วแม่นบ่
แต่ก็บ่ฮู้อีหยังคือที่ผ่านมานั่น
ค่ะ
มาบัดนี้ได้คนสวยมาอธิบายให้ฟัง
อืม
เมื่อกี้บอกว่า มีความเป็นมาจังไดก็ครับผู้ใดไปแต่งงานกับผู้ใด
อ๋ออยาก
ได้ยินมัดแมวที่ย่างมาบ่ให้ฟังจักหน่อยเนี่ย
อ๋อ ค่ะเรื่องของขอมใช่ไหม
อ๋อ ก็คือขอมเนี่ยเขามีความเชื่อว่าต้นตระกูลของเขาเนี่ยเป็นก็คือเกิดจาก ธิดาของพญานาคค่ะแต่ง้งานกับ
โอ
พราหมณ์ที่มาจากอินเดีย
อ๋อ
พ่อตาก็คือพ่อของพญานาคลูกสาวพ่อของพญานาคเนี่ยก็เลยสูบน้ำบริเวณนั้นกลายเป็นแผ่นดินกลายเป็นแผ่นดินประเทศกัมพูชา
โอ
อ๋อ
้
ก็คือคุณผู้ชมที่เฮาเว้าเรื่องขอมนี่เฮาหมายถึงว่าไม่ว่าสิเป็นปราสาทเขาพนมรุ้งหรือว่าปราสาทเมืองตำนี่ก็เป็นการที่เมื่อหลายพันปีก่อนนี่ขอมเพิ่นได้สร้างขึ้นมาแล้วพอจากนั้น เขาก็ได้แบบว่ามาเป็นเมืองประเทศไทยก็เป็นเอกราชเนาะก็ได้พื้นที่หม่องนั้นมาจังซั่นเขาก็เลยเล่าเรื่องประวัติของขอมให้คุณผู้ชมได้ฟังว่า
ครับ
หลายๆหม่องนี่เขาสิเห็นว่าพญานาคนี่ก็สิเป็นเหมือนเอกลักษณ์ส่วนใหญ่ที่เขาได้ไปหม่องใดก็เขาก็ได้พ้อจังซี่เนาะ
แม่นๆครับ
จังซี่ก็ต้อง
พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านนะครับผู้ที่ติดตามก็เข้ามาตั้งแต่ตี
ค่ะ
2มื้อนี้พลาดได้ 2-3 โมงนะครับเนาะ
ค่ะ
หรืออาจจะได้ออกอากาศต่อมาอีกเป็นมือใหม่ก็อาจเป็นได้ก็ต้องขออภัยเพราะว่าเราบ่ได้เอาทีมตัดต่อมานำ
ค่ะ
ไปเรื่อยนะครับเนาะ
<laughs> อ้าว
ท่านพี่น้องอยากจะมาเที่ยวน้ำกันก็อย่าลืมรายการวันนี้ที่พัทยา
ค่ะ แม่นค่ะ ช่วงอีสานบ้านเฮา
I love you
จังซี่
อีสานบ้านนอกครับ
อ่ะ แล้วมื้อนี้เฮาก็ต้องขอจบทริปที่ บุรีรัมย์แต่เพียงหม่องนี้เดี๋ยวในมื้อหน้าเฮาสิพาไปเลาะอยู่
ก่อนครับ ทีมงานมาใหม่
แม่นแล้วก็สิพาไปเที่ยวน้ำพาไปเที่ยว
ครับ
อุบล
ครับเที่ยวอุบล
ไปบ้านลุงแม่นเนาะ
ไปดูชมอุทยานแห่งชาติภูจอกนาย้อย
ค่ะ
ไปชมป่าไม้หลายๆน้ำตกสวยๆปีกายนี่ปีนี้จะฝนตกหรือบ่
ค่ะ ค่ะจังซั่นก็
เพราะนั้นว่าพี่น้องสนุกสนใจไปเที่ยวกับน้องปัดหรือจะไปกับพ่อลุงพ่อใหญ่อินโสก็ได้ติดต่อกันมานะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มารถ สันหนึ่งแอร์เย็นเจี๊ยบ
แม่น
ร้องเพลงก็ได้เล่น
เล่นอิหยังก็ได้
คอมก็ได้ ทุกอย่างเขาเดินทางแบบมีความสุข
ค่ะ จังซั่น
เงินหาได้บ่เอามาใส่เก็บไว้ให้หยังก็ได้แท้
เดี๋ยวเขาก็ต้องขอบคุณคุณเดือนก่อนเด้อขอบคุณค่ะที่มาสอน
ครับ ครับน้องเดือน
ค่ะ
โชคดีนะ
งั้น เดี๋ยวเขาก็ต้องลาคุณผู้ชมเทปนี้ไปก่อนพบกันใหม่มื้อหน้าเด้อสวัสดีค่ะ